สวัสดีครับทุกคน ผม มาเฟียเอง คลิปนี้จะเป็นคลิปแนะนำตัวนะครับ ช่องนี้อาจจะมีการวาดภาพหรือเล่นเกมปนกันไปนะครับ ส่วนตัวผมนั้นชื่อเฟีย อายุ สิบสี่ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าๆน้ำหนัก ห้าสิบสอง บอกแค่นี้แล้วกันเดี๋ยวหาว่าผมอ่อยอีกนะครับ ผมเป็นคนสดใส ร่าเริง ปกติก็จะชอบอยู่กับเพื่อนเล่นมุกแป๊กบ้าง แต่ผมนั้นก็ไม่ย่อท้อกับการเล่นมุกของผมนะครับ เฮ้ย ซอกนั้นเขาทำอะไรกันวะ ซอกที่มันเป็นถุงเท้าหรือเปล่าเพื่อน ถึงแม้ว่าเพื่อนก็จะปวดหัวตามผมไปด้วยก็ตามครับ
โอ้เชี่ยเอ้ยมุกอะไรเนี่ย
ช่วงเวลาส่วนใหญ่ของชีวิตผมก็จะหมดไปกับการเล่นเกม เล่นดนตรี คุยกับเพื่อนนะครับ งานเนี่ยเหรอ อืม ไม่อะ แต่ถ้าถามว่าช่องนี้ทำอะไร ก็อาจจะหนักไปทางเกมไปซะส่วนใหญ่ ที่เหลือก็น่าจะเป็นพวกร้องเพลงแอนิเมชันบ้างนะครับ อาจจะมีพวกภาคการ์ตูนมาประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของช่อง ถ้าทุกคนอยากรู้อะไรเกี่ยวกับผม สามารถถามมาได้ในคอมเมนต์นี้เลยนะครับ ผมจะทำคลิป คิว แอนด์ เอ หนึ่ง ออกมาตอบทุกคนเองนะครับผม ขอบคุณผู้ชมทุกคนที่เข้ามาดูวิดีโอนี้ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ครับ กับผมมาเฟีย ถึงจะชื่อเฟียแต่ก็ไม่เฟียนะครับ ขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า เพราะว่าผมสบายดี